เดี๋ยว
อะ
รีวิวยางให้หน่อยดิ
ว่าไง ยางอะไร
เนี่ยเส้นเนี้ย
เอาไม่ไว้ข้างล่างดีๆอ่ะ
เออเส้นนี้นะเอาเลย
โอ้ยสรรหานะ สรรหาจะแนวให้กูลำบากเนี่ย ด่าดีๆก็ไม่รีวิว
เดี๋ยวลูกค้าถามหาเยอะเลยตัวเนี้ย
มาครับโอ้ย ออกกันช็อตเนี่ยเหวอเลยโตโย่ AT3 ตัวหนังสือขาวครับนี่ตัวนี้21565 R16 ครับมันเฟี้ยวตรงไหนรู้ไหมครับมันเฟี้ยวตรงที่มี2ด้านใช้ได้ทั้ง2หน้าครับนี่ด้านตัวหนังสือขาวแค่ล้างตัวเคลือบออกก็เป็นสีขาวครับอีกด้านหนึ่งก็เป็นสีดำหล่อๆเลยครับแล้วแต่ชอบ
ขอดูสีดำหน่อยครับ
ไม่ให้ดูครับพลิกยาก
ขอดูหน่อยลูกค้ารออยู่นะ
นี่ครับนี่หล่อๆจบๆครับกับโตโย่ AT3 คุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาที่แฟนเพจป.ธนพัฒน์ 2010 ครับ
เฮ้ยดอกยางยังไม่เห็นเลยเมื่อกี้
ดอกยางอะครับได้ครับได้ครับพี่ได้ครับนี่ครับหล่อๆจบๆครับกับโตโย่ AT3 ตัวหนังสือขาวไปแล้วครับ
เฮ้ยแป๊บนึง
พอแล้ว ไม่แป๊บแล้วไปแล้ว